ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีรวมกำลังเงินล้าน 2 ภาค ปี 2564 ภาคเหนือ ถวายวัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ และภาคตะวันออก ถวายสถานปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโญ สาขากบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ในวันที่ 24 ตุลาคม 2564 พร้อมกันแบบออนไลน์ พุทธศักราช 2564 นับเป็นปีที่ 5 ติดต่อกัน ที่คณะศิษย์มีครู หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า เป็นเจ้าภาพกฐิน และปีนี้เป็นปีมหากุศลที่คณะศิษย์มีครู ได้เป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีรวมกำลังเงินล้าน วัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ และเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีรวมกำลังเงินล้าน สถานปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโญ สาขากบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี พร้อมกันเป็นครั้งแรกในวันเดียว และเป็นต้นกฐินปีแรกของสถานปฏิบัติธรรม สาขากบินทร์บุรี โดยพระเดชพระคุณหลวงตาม้า เมตตารับกฐินไว้ ซึ่งสร้างความปลาบปลื้มใจให้กับผู้มีจิตศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง เพื่อน้อมถวายชุดผ้าไตรจีวร 9 ขัน และปัจจัยทั้งหมด ร่วมบุญทุกโครงการในดำริของพระเดชพระคุณ พระวรงคต วิริยธโร หลวงตาม้า ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสถานปฏิบัติธรรมทุกสาขา และร่วมสร้างรูปลักษณ์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ และรูปลักษณ์ที่เป็นสื่อกลางของพระพุทธศาสนา กระจายไปทั่วประเทศ ตามดำริของหลวงตาม้าเป็นต้น โดยพระเดชพระคุณหลวงตาม้า ท่านเมตตาอนุญาตให้ญาติธรรมทุกท่านที่มีจิตศรัทธา ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีรวมกำลังเงินล้าน 2 ภาค ปี 2564 กับทางคณะศิษย์มีครูหลวงปู่ดู่หลวงตาม้า จะได้รับการสลักรายชื่อที่ใต้ฐานหลวงปู่ดู่องค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ณ วัดอนุมัติวงศ์ จังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นองค์แรกที่ทางคณะศิษย์มีครู เป็นเจ้าภาพถวายผ้าป่าติดยอดบุญ 21 ล้าน เพื่อสร้างหลวงปู่ดู่องค์นี้ได้สำเร็จ ภายในระยะเวลาอันสั้น เมื่อปี 2562 นับเป็นองค์แรกในดำริของพระเดชพระคุณหลวงตาม้า ที่สร้างสำเร็จเสร็จสมบูรณ์โดยคณะศิษย์มีครูตามที่ได้จัดพิธีถวายร่วมกันมา หรือ เลือกสลักรายชื่อที่ใต้ฐานหลวงปู่ดู่ข้าให้เอ็งรวยทั้งทางโลกและทางธรรม องค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ณ สถานปฏิบัติธรรม พุทธพรหมปัญโย สาขากบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ญาติธรรมสามารถเลือกสลักรายชื่อได้ที่เดียวเท่านั้น พร้อมรับวัตถุมงคล รูปลักษณ์หลวงปู่ดู่ข้าให้เอ็งรวย ทั้งทางโลกและทางธรรม ที่หลวงตาม้าเมตตาจารให้ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เจ้าภาพกองบุญละ 1,999 บาท ได้รับการสลักรายชื่อ1รายชื่อ ตำแหน่งด้านซ้าย หรือด้านขวา หรือด้านหลัง เลือกได้ด้านเดียว ที่ใต้ฐานหลวงปู่ดู่องค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ หรือ เลือกรับการสลักรายชื่อ1รายชื่อ ตำแหน่งภายในหน้าตักหลวงปู่ดู่ข้าให้เอ็งรวย ทั้งทางโลกและทางธรรม องค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถเลือกสลักได้ที่เดียวเท่านั้น พร้อมรับหลวงปู่ดู่ข้าให้เอ็งรวยทั้งทางโลกและทางธรรม เนื้อทองเหลือง เลี่ยมกรอบพร้อมสร้อยประคำ1องค์ต่อ1รายชื่อ ฟรีค่าจัดส่งภายในประเทศ เจ้าภาพกองบุญละ 5,999 บาท ได้รับการสลักรายชื่อ1รายชื่อ ตำแหน่งด้านหน้าที่ใต้ฐานหลวงปู่ดู่องค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ หรือ เลือกรับการสลักรายชื่อ1รายชื่อ ตำแหน่งด้านซ้าย หรือด้านขวา หรือด้านหลัง เลือกได้ด้านเดียว ที่ใต้ฐานหลวงปู่ดู่ข้าให้เอ็งรวย ทั้งทางโลกและทางธรรม องค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถเลือกสลักได้ที่เดียวเท่านั้น พร้อมได้รับหลวงปู่ดู่ข้าให้เอ็งรวยทั้งทางโลกและทางธรรม เนื้อนวะ เลี่ยมกรอบพร้อมสร้อยประคำ1องค์ต่อ1รายชื่อ ฟรีค่าจัดส่งภายในประเทศ เจ้าภาพกองบุญละ 14,999 บาท ได้รับการสลักรายชื่อขนาดใหญ่1รายชื่อ ตำแหน่งด้านหน้าใต้ฐานหลวงปู่ดู่องค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ หรือตำแหน่งด้านหน้าใต้ฐานหลวงปู่ดู่ข้าให้เอ็งรวยทั้งทางโลกและทางธรรม องค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถเลือกสลักได้ที่เดียวเท่านั้น พร้อมได้รับหลวงปู่ดู่ข้าให้เอ็งรวยทั้งทางโลกและทางธรรม เนื้ออัปปะก้า เลี่ยมกรอบพร้อมสร้อยประคำ1องค์ต่อ1รายชื่อ ฟรีค่าจัดส่งภายในประเทศ เจ้าภาพกองบุญละ1 ล้านบาท ได้รับการสลักรายชื่อ โดยตั้งป้ายศิลาแยกออกมา1แผ่น ที่วัดอนุมัติวงศ์จังหวัดพะเยา หรือสถานปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโย สาขากบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี สามารถเลือกได้ที่เดียวเท่านั้น ตำแหน่งตามที่หลวงตาม้าเมตตาเลือกให้ พร้อมได้รับหลวงปู่ดู่ ข้าให้เอ็งรวย ทั้งทางโลกและทางธรรม เนื้อทองเหลือง ขนาด 9 นิ้ว 1 องค์ ต่อ 1 รายชื่อ ฟรีค่าจัดส่งภายในประเทศ หรือสามารถโอนปัจจัยร่วมบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี 4580632612 ชื่อบัญชี พระวรงคต วิริยคโร เมื่อโอนปัจจัยร่วมบุญแล้ว ส่งสลิป พร้อมแจ้งชื่อสกุล เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่จัดส่ง มาที่ Line @benfever Facebook ศิษย์มีครูหลวงปู่ดู่หลวงตาม้า ช่องทางใดช่องทางหนึ่งเท่านั้น หมายเหตุ ปิดรับรายชื่อครั้งสุดท้าย ภายในวันที่ 23 ตุลาคม 2564 ในเวลาเที่ยงคืน ก่อนเริ่มดำเนินการติดรายชื่อเจ้าภาพ หลังสถานการณ์กลับมาเป็นปกติ ซึ่งรายชื่อจะปรากฏอยู่ใต้ฐานองค์หลวงปู่ดู่ตลอดไป เริ่มจัดส่งวัตถุมงคลตั้งแต่เดือนมกราคม 2565 เป็นต้นไป การเป็นเจ้าภาพกฐิน ตามคำกล่าวของพระอรหันต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ใจความว่า ผู้ใดก็ตามถ้าได้เป็นเจ้าภาพกฐิน3 ปีติดต่อกัน ผู้นั้นจะไม่พบเจอกับความติดขัด ความยากจนเข็ญใจจนเข้าสู่พระนิพพาน ให้สังเกตความเป็นอยู่ของตัวเอง ความเป็นอยู่จะคล่องตัวกว่าคนอื่นเขา จะมีความสะดวกกว่า การทอดกฐินครั้งหนึ่ง จะปรารถนาพุทธภูมิก็ได้ จะปรารถนาเป็นอัครสาวกก็ได้ จะปรารถนาเป็นมหาสาวกก็ได้ จะปรารถนาเป็นพระอรหันต์ก็ได้ และจะเข้านิพพานก็ได้ แต่ถ้าหากว่ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด อานิสงส์กฐินจะส่งผลให้แก่ท่านผู้นั้นคือ จะเป็นเทวดา500ชาติ พอพ้นจากเทวดา500ชาติ จะเป็นมหาเศรษฐี500ชาติ เลื่อนลงมาเป็นอนุเศรษฐี500ชาติ พ้นจากอนุเศรษฐี500ชาติ ลงมาเป็นคหบดี500ชาติ แต่ไม่ถึงนะ ไปนิพพานก่อน นี่อานิสงส์ของกฐิน คำว่ามหาเศรษฐี หมายถึง การมีทรัพย์สินเงินทองตั้งแต่ 80 โกฏิขึ้นไป หรือมากกว่า 800 ล้านขึ้นไป เขาเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐี แต่ถ้าตั้งแต่ 40 โกฏิขึ้นไป หรือมีทรัพย์สินตั้งแต่ 400 ล้านขึ้นไป เขาเรียกอนุเศรษฐี เมื่อเป็นมหาเศรษฐี แล้วต่อมาจะไปเกิดเป็นอนุเศรษฐี หลังจากนั้นก็จะเป็นคหบดี บุคคลใดที่ตั้งใจทำบุญกฐิน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า แม้แต่ทิพยจักษุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งถือว่าเลิศที่สุดแล้ว ยังมองไม่เห็นเลยว่า อานิสงส์นั้นจะไปสิ้นสุดตรงไหน ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ จะเป็นพระมหากษัตริย์ หรือเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เกิดแล้วเกิดอีกอยู่ในระดับของความดีนี้ตลอด ยังไม่ทันสิ้นสุดของอานิสงส์กฐิน ก็จะเข้าพระนิพพานเสียก่อน ฟังดูแล้วน่าทำไหม ขึ้นชื่อว่าการเป็นเจ้าภาพกฐินได้ ต้องมีบุญบารมีวาสนามาก ถึงจะเป็นเจ้าภาพกฐินครั้งหนึ่งได้ เพราะจะต้องผ่านอุปสรรคนานาประการ แต่ปีนี้เป็นปีที่ 5 ผู้ใดได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีรวมกำลังเงินล้าน 2 ภาค ปี 2564 กับทางคณะศิษย์มีครูร่วมกัน นับเป็นผู้ที่มีบุญวาสนามาก มีบารมีสูง ถึงสามารถร่วมกันเป็นเจ้าภาพกฐินได้ต่อเนื่องจนถึงปีที่ 5 ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ สาธุ